สวัสดีครับเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปเพื่ออธิบายเรื่องของบทกลับทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนาะ ก่อนอื่นครูขอทบทวนก่อนแล้วกันว่าอะไรคือ บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสและมันเกี่ยวกับพีทาโกรัสทฤษฎีบทพีทาโกรัสหรือมันแตกต่างกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสอย่างไรโอเคนะครับ ขอทบทวนก่อนว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็คือการพูดถึงรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ้ย การพูดถึงรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก และเราเมื่อเรารู้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเราเลยไปหาความยาวด้านให้ครบทั้งสามด้าน ถูกไหมนี่คือทฤษฎีบทพีทาโกรัส แต่พอเป็นบทกลับปั๊บเนี่ยมันสลับครับคือเขาให้ด้านเรามาสามด้าน แล้วถามว่าสามด้านที่ให้มาเนี่ยมันใช่ด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไหม มันเลยเรียกว่าบทกลับทฤษฎีบทพีทาโกรัสเพราะมันกลับและสลับด้านกัน โอเคไหม ดังนั้นในหัวข้อนี้ครูจะให้ตัวเลขเรามาสามตัว ตัวเลขเรามาสามตัวเช่นเลขสาม เลขสี่เลขห้าและครูก็ถามว่าถ้าเกิดเลขสามตัวนี้ครูเอาตัวเลขอะใส่ลงไปในรูปสามเหลี่ยม มันใช่ด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไหม คำถามถามว่าอ้าวครู รูปสามเหลี่ยมมุมฉากถ้าไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรบ้าง จำได้ไหมเราเคยคุยกันก่อนหน้านี้ว่าการเรียกว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเป็นการเรียกตามลักษณะของมุม ดังนั้นนอกจากมีสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วเรายังมีสามเหลี่ยมมุมแหลม และรูปสามเหลี่ยมมุม ป้าน ใช่ไม่ใช่ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นความยาวด้านที่ให้มาสามด้านนี้ไม่แน่บางรูปอาจจะไม่ใช่ด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็ได้ มันอาจจะเป็นด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมหรือไม่ก็เป็นด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน โอเคเรามาดูวิธีการพิสูจน์ครับว่าความยาวด้านที่ให้มาเนี้ยเป็นความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เมื่อกี้นี้ครูบอกว่าอะไรครับครูบอกว่าถ้าสมมุติว่าครูให้ความยาวด้านเป็นสาม เป็นสี่และเป็นห้า อย่างแรกเลยครับเราจะต้องตั้งข้อสมมุติฐานก่อนว่าด้านไหนล่ะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก เพื่ออะไรครับเพื่อจะได้รู้ว่าด้านประกอบมุมฉากเนี่ยจะต้องเอามาบวกกันตามความสัมพันธ์ของเรา จำได้ไหม เอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะว่าด้านไหนเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากครูขออนุญาตใช้โปรแกรม จี เอส พี ครับ โปรแกรม GeoMaster Sketchpad ในการอธิบายนะ ดูนะ สมมุติว่า สมมุติว่ามีเส้นมาหนึ่งเส้น ครูสร้างเลยครับ สร้างหนึ่งเส้นเลย แล้วครูก็จัดการสร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ชึบ จุดนี้เอาให้แตกต่างกันเลย จะได้เห็นชัดๆ อ่ะ สักสามรูปแล้วกันครับ สักสามรูป ใส่มาปั๊บ สร้างเส้นตั้งฉาก ใส่มาปั๊บ สร้างเส้นตั้งฉาก ใส่มาปั๊บ สร้างเส้นตั้งฉาก โอเคนะ ครูจัดการวัดเลย ชึบ จืดบ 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 อ่ะ โอเคครับ มาดูนะ ขอสร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ปึ๊บ ซ่อน ปึ๊บ สร้าง ปึ๊บ สร้าง ปึ๊บ สร้าง อ่ะ โอเค ตอนนี้ครูจะให้เราดูความยาวด้าน เรารู้แล้วว่ามุมฉากอยู่ตรงไหนครับ มุมฉากอยู่นี่ right ปึ๊บ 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 สร้าง ปั๊บ ปั๊บ เฮ้ย เกิน ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ยใส่มุมฉากแป๊บนะ ใส่มุมฉากแป๊บ อ่ะ เราเห็นแล้ว ครูขอใส่ด้านนี้เป็นสีแดง จะได้เห็นว่าอะไรคือด้านตรงข้ามมุมฉาก โอเคนะครับ ครูขอวัดความยาวด้านนี้ วัดความยาว นี่นะครับ สามจุดหนึ่งแปด นะ วัดด้านนี้ครับ วัดความยาว สองจุดแปดสาม วัดด้านนี้ครับ ความยาว สี่จุดสองห้า ด้านไหนยาวสุดครับ ด้านที่ยาวที่สุดตอนนี้ ด้านที่เป็นผู้ชนะคือด้านตรงข้ามมุมฉาก โอเคนะ มาดูรูปอื่นครับ มันจะเป็นแบบนี้ทุกรูปไหม ด้านนี้ครับ วัดความยาวครับ ได้เป็น หนึ่งจุดหก โอเคนะ ด้านนี้ครับ วัดความยาวครับ ได้เป็น ห้าจุดเก้าแปด แล้วด้านสีแดงล่ะ จะยาวกว่าไหม วัดความยาวครับ หก ครับ ชนะอีกแล้ว เอาใหม่ มาดูนี้ครับ วัดความยาว โอเค ต่อครับวัดความยาวโอ้ลืม ด้านนี้ครับวัดความยาว สี่แล้วด้านนี้ล่ะจะยาวกว่าหกไหม ด้านตรงข้ามมุมฉากวัดความยาว อ่าเป็นเจ็ดนั่นแปลว่าอะไรครับเราได้ข้อสรุปว่าอะไร ด้านที่ยาวที่สุดต้องเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก โอเคป่ะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น เราก็จัดการเลยครับว่าอ๋อด้านที่คาดว่าน่าจะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านที่มีความยาวมากที่สุด ดังนั้นครูขอเขียนวิธีทำครับเด็กๆครับต้องเขียนวิธีทำนะ วิธีทำเริ่มต้นครับเราเขียนก่อน A กำลังสอง หนึ่งบรรทัด B กำลังสอง หนึ่งบรรทัด C กำลังสอง หนึ่งบรรทัดโดยบรรทัดสุดท้ายเนี่ยบรรทัดที่สามเนี่ยขอเอาเป็นด้านที่ยาวที่สุดคือห้ากำลังสองนั่นแปลว่าที่เหลือเนี่ย A กับ A A กับ B เราจะเอาตรงไหนเป็นสามตรงไหนเป็นสี่ก็ได้ครูก็เลยใส่เป็นสามกำลังสองบวกกับสี่กำลังสองซึ่งสามกำลังสองได้เก้าบวกอันนี้สี่กำลังสองได้สิบหก ห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้าอ้าวเมื่อกำลังสองหมดแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากการจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากได้นั้นจะต้องมีความสัมพันธ์คือเอาด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองมีค่าเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองบวกกัน โอเคป่ะตอนนี้เรากำลังสงสัยว่าด้านนี้น่าจะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก เราดังนั้นการจะบอกว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหมเราต้องเอาสองด้านนี้มาบวกกันครูก็เลยเขียนเป็น a กำลังสองบวกกับ b กำลังสองเท่ากับ เก้าบวกสิบหกซึ่งมีค่าเท่ากับยี่สิบห้า สังเกตอะไรไหม สองบรรทัดนี้ทำไมกันครับเท่ากันแปลว่าสองก้อนนี้ก็ต้องเท่ากันดังนั้นก็มีความสัมพันธ์แบบ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองเราจึงสรุปได้เลยว่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นด้านทั้งสามนี้เป็น ความ ยาว ความยาว ความยาวด้านของ สามเหลี่ยมมุมฉาก โอเคไหมครับเพราะอะไรใส่เหตุผลไปซะหน่อยจะต้องมีเหตุผลครับเพราะ เพราะเราเห็นแล้วว่าสองบรรทัดนี้เท่ากันซึ่งสองบรรทัดนี้คืออะไรเท่ากับอะไรครับ c กำลังสองมีค่าเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองจบแค่นี้เอง แค่นี้เองครับแค่นี้เองจริงๆง่ายมากๆเอาใหม่บางคนบอกโอ้ยครูมันก็ได้สิเลขมันเรียงกันงั้นเรามาลองเลขใหม่ครับ ลองเป็นเจ็ด เก้า แปดอ้าวสลับเลยด้านไหนที่คาดว่าน่าจะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากครับ ด้านที่ยาวที่สุดนั่นคือเลขเก้าถูกป่ะอันนี้โจทย์หลอกนะโจทย์หลอกนะยาวสุดคือเก้านะดังนั้นเราก็มาเขียนเลยครับวิธีทำได้เป็น a กำลังสอง b กำลังสอง c กำลังสองโอ้ยเอาใหม่ใหม่ใหม่ a กำลังสอง b กำลังสอง c กำลังสองโดย c เนี่ยก็เป็นเก้ากำลังสอง โอเคป่ะ a เนี่ยกับ b เนี่ยอะไรก็ได้ครับครูขอสลับเป็นแปดกำลังสองกับเจ็ดกำลังสองก็ได้ อะไรก็ได้ขอแค่ c เนี่ยเอาเป็นด้านที่ยาวที่สุดแปดกำลังสองได้เท่าไหร่ครับแปด แปด หกสิบสี่ เจ็ดกำลังสองได้เท่าไหร่ครับเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เก้ากำลังสองได้แปดสิบเอ็ด หลังจากนั้นเราก็ทดสอบเอาด้านสั้นสองด้านมาบวกกันครับก็คือเอา a กำลังสองบวกกับ b กำลังสองนั่นก็คือการเอาหกสิบสี่บวกกับสี่สิบเก้าเดี๋ยวนะเขียนไม่ตรงกันครับขอขยับหน่อย ให้มันตรงกันจะได้สวยงาม อ่ะได้ละมันก็จะกลายเป็นเท่ากับ เอาสี่กับเก้าบวกกันครับ ไปทดด้านข้างแล้วกันครับหกสิบสี่บวกกับสี่สิบเก้า เก้าบวกสี่ได้สามทดหนึ่งเป็นสิบเอ็ดกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบสามปรากฏว่าอะไรสองบรรทัดนี้เป็นไงกันครับไม่เท่ากัน ในเมื่อไม่เท่ากันเราก็สรุปเลยว่าเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นอะไรนะครูลืมละเมื่อกี้เขียนไว้ว่าอะไร เป็นไม่เป็นเปลี่ยนจากเป็นเป็นไม่เป็น เอาเอาเอาจะเขียนทำไม เราเขียนในคอมเราไม่ต้องเขียนครับ อันน่า ทำอะไร Copy สิครับ Copy แล้วก็ลาก อ้าว แล้วก็วาง อ้าวแล้วก็ขยับ อ้าวแล้วก็มาแก้ครับจากคำว่าเป็นก็เติมคำว่า เติมคำว่าไม่เป็นแต่เราไม่ต้องใส่สีแดงนะครับครูแค่ย้ำให้เห็นเฉยๆว่ามันไม่เป็นเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะไอ้ตัวนี้ มันไม่เท่ากัน โอเคนะครับไม่ต้องใส่สีแดงนะ ไม่ต้องใช้ปากกาแดงครับใช้ปากกาธรรมดาเราแหละปากกาน้ำเงินนะนะจบแล้วแค่นี้เอง โอเคไหมเพราะฉะนั้นสรุปคือสรุปคือเรากำลังบอกว่าถ้าเราอยากพิสูจน์ว่าเป็นด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไหมเราก็เอาแต่ละด้านมายกกำลังสอง และเอาด้านที่ยาวที่สุดรอเอาไว้โดยเอาด้านสั้นสองด้านมาบวกกันดูซิถ้าเกิดสองบรรทัดนี้เท่ากันเราก็สรุปได้ว่าเป็นด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่สองบรรทัดนี้มันไม่เท่ากันเราก็บอกว่ามัน มันไม่เป็นด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จะระบุเหตุผลด้วยก็ได้นะครับไม่ผิดนะ เอ๊ะเมื่อกี้ครูทิ้งเอาไว้ สำหรับใครที่อยากรู้เพิ่มเติมนะครับครูแล้วกรณีที่มัน เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมล่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าความสัมพันธ์เป็นแบบไหน เป็นแบบนี้เลยครับมาดูกันเลยพิสูจน์กันให้เห็นกับตา สามเหลี่ยมมุมแหลม อ่ะสามเหลี่ยมมุมแหลมครับมาดูกัน ขอเปลี่ยนนี่เป็นสีดำนะ อืมได้ละเรามาเช็คมุมก่อนว่ามุมเนี่ยมันแหลมจริงไหม หรือมีมุมไหนมุมมุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมฉากมีไหม วัดมุมครับ มุมเท่ากับเจ็ดสิบแหลมนะ ต่อไปครับมุมนี้ ก็เห็นอยู่แล้วว่าแหลมแต่เป็นการเช็คเพื่อให้เห็นชัดครับมุมครับ ห้าสิบครับแหลมอยู่นะ ต่อไปมุมฝั่งนี้ วัดมุมครับ มุมครับ ก็ยังแหลมอยู่โอเคป่ะหลังจากนั้นครับเรามาดูด้านที่ยาวที่สุดคือด้านไหนโดยการวัดความยาวครับ วัดความยาวไอ้ตรงนี้สามกว่ากว่า ด้านนี้ครับวัดความยาว ไอ้ตรงนี้ก็สามกว่ากว่า ต่อไปครับตรงนี้ครับ วัดความยาว ไอ้ตัวนี้ก็สามกว่ากว่า เอ๊มันไม่หนุกนะเนี่ย ปึ๊บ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  อ่า มุมแหลมมุมแหลมสองสามอ่ะโอเคครับได้ละยังเป็นมุมแหลมเหมือนเดิมนะแต่สังเกตครับในบรรดาสามตัวนี้ อะไรอ่ะที่มีค่ามากสุด อันล่างถูกปะ ถูกปะครูจะเอาตัวล่างมายกกำลังสองนะครับครูจะเอาตัวล่างมายกกำลังสองนะ เอากราฟ เขียนฟังก์ชันพารามิเตอร์ป่ะฟังก์ชัน ฟังก์ชันฟังก์ชันอันนี้อันนี้อันนี้เอาตัวนี้มายกกำลังสอง เราสันนิษฐานว่าตัวนี้เป็น ด้านตรงข้ามมุมฉากเนาะเพราะมันยาวที่สุดนะเอามายกกำลังสองครับ เฮ้ยไม่ได้อะ เดี๋ยวทำไงนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ คำนวณ อ่าคำนวณกูกดผิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอานี้ก่อนเลยกันเอานี้มายกกำลังสอง ปั๊บ ได้มาแล้วบรรทัดแรก a กำลังสองต่อไปเอานี้มายกกำลังสองครับคำนวณ ปั๊บ เอาอันนี้มายกกำลังสอง ปั๊บ ต่อมาเอาอันนี้ครับมายกกำลังสองคำนวณ ปั๊บยกกำลังสอง ปั๊บปรากฏมันเท่ากันไหมลองเอาสองอันนี้มาบวกกันนะครับครูก็คำนวณต่อปั๊บเอาอันบนครับไปบวกกับอันที่สองครับคืออันนี้ ปั๊บเท่ากับ ดูค่าครับ นี่คือมุมแหลมนะ มุมแหลมนะ อันบนคืออะไร อันบนคือ c กำลังสอง c กำลังสอง กำลัง กำลังสองโอ้สอง อันนี้คือ c c อ่ะ อันนี้คือ c กำลังสองเท่ากับ อ่ะ จะได้เห็นกันไปเลยครับ เห็นกันชัดๆ พิสูจน์กันจะๆ ส่วนตรงนี้ครับ เอาขยับมา โอ้ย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  ขยับ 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 ส่วนอันล่างครับ อันล่าง ตับตับ ไอตัวนี้คือเอา a กำลังสอง มาบวกกับ อันนี้ a กำลังสองบวกกับ b กำลังสองโดย โดย โดย เรารู้อะไรครับ เรารู้ว่าตัวบนเนี่ยมันเป็น a กำลังสองอ่ะเอาให้เห็นเห็นเลย พิสูจน์กันเห็นเห็นครับ พิสูจน์กันเห็นเห็นเลยอ่ะ อ่าโอเค โอเคนะทำตามที่เราทำใน อธิบายเมื่อกี้นี้เลยนะครับ เท่ากับให้เท่ากันด้วย อืมเรียบร้อย สังเกตครับ c กำลังสองทำไมกว่า ตัวที่บวกกัน น้อยกว่าถูกป่ะ พอน้อยกว่าปั๊บ สามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นเป็นสามเหลี่ยมมุม แหลม ครูจะลองทำให้มุมตรงนี้มันมากกว่า เก้าสิบ เพื่อให้เป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน โอเคป่ะ ให้มากกว่า เก้าสิบ ครับ ปรากฏดูผลรวมครับ c กำลังสองมันทำไมกว่า มันมากกว่า เอาใหม่นะ ถ้าเป็นมุมแหลมครับ เป็นมุมแหลม c กำลังสองจะมีค่า น้อยกว่า a กำลังสองบวก b กำลังสอง แต่ถ้าเป็นมุมป้านครับ เป็นมุมป้าน เกิน เก้าสิบนะ c กำลังสอง ก็จะมีค่ามากกว่า ดังนั้นเราจึงได้ข้อสรุปว่า ถ้าเกิดความยาวด้านที่เกิดขึ้น เป็นด้านเป็นความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม c กำลังสองจะต้องมีค่าน้อยกว่า a กำลังสองบวกกับ b กำลังสอง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก c กำลังสองจะต้องมีค่าเท่ากับ a กำลังสองบวกกับ b กำลังสองแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน ความสัมพันธ์เป็นไงครับ c กำลังสองจะต้องมีค่ามากกว่า a กำลังสองบวกกับ b กำลังสอง เป็นความรู้ประดับเอาไว้นะครับโอเคนะ เข้าใจนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดถ้าไม่ได้ถามว่าเป็นสามเหลี่ยมอะไรเราก็ทำแบบนี้พอครับ อุ้ย ก็คือเอาแต่ละด้านมายกกำลังสองครับแล้วก็เปรียบเทียบดู โอเคนะ สวัสดีครับ